สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ มาพูดกันเรื่องวอลเลย์บอลกันบ้าง หลายคนอาจจะคิดถึงอยากให้พี่บอยกลับมาเล่าเรื่องของสาวๆ นักตบนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามกันเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้จะเป็นนัดแรกสำหรับการแข่งขัน ซี วี League ซึ่งครั้งนี้จัดไปครั้งที่สี่เนาะ ซี วี League เขาจัดกันทำไม จริงๆ ถ้าพูดกันแบบง่ายๆ ก็คือเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของอาเซียน คล้ายๆกับเนชั่นลีกหรือ วี เอ็น แอล นั่นแหละ ก็คือว่าอันนั้นเป็นระดับโลกเนาะที่เราไปแข่ง วี เอ็น แอล ครั้งนี้ก็เลยจัดกันที่อาเซียน ก็คือพัฒนาวอลเลย์บอลในกลุ่มอาเซียน พี่บอยเคยคุยกับท่านสมพรใช้บางอย่างเนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่ อยากจะส่งเสริมแล้วก็พัฒนานะคะ การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ของกลุ่มอาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นภูมิภาคที่ ยังอ่อนด้อยในแง่ของการแข่งขันฝีมือของวอลเลย์บอลอยู่เนาะ ในอาเซียนก็คงมีไทยเจ้าเดียวเนาะที่ สามารถผ่านพ้นเข้าไปแข่งขันระดับโลกก็คือ Nation League หรือว่าการแข่งขัน วี เอ็น แอล ที่โด่งดัง ครั้งนี้เนี่ยไทยก็คงจะเจอคู่ปรับคนสำคัญก็คือเวียดนามนะคะ ซึ่งก็พัฒนา ใช้คำว่า เก่งแบบก้าวกระโดด เราก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นรองเราก็จริง แต่ว่าทุกๆครั้ง สี่ ปีหลังที่เราเจอกันเนี่ย เวียดนามก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะ การพัฒนา วอลเลย์บอลลีกในเวียดนามเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมให้ นักกีฬาลีกใหม่ๆในเวียดนามเนี่ยเติบโตแล้วก็มีความสามารถกันมากขึ้น ก็ต้องยอมรับนะคะว่าผู้บริหารสมาคมวอลเลย์บอลในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็จับไม้จับมือกันในการที่จะพัฒนา นักกีฬาของตัวเองขึ้นมา แล้วก็การแข่งขันหลายๆครั้งเนี่ย ก็ช่วยให้นักกีฬามีประสบการณ์ แล้วก็มีฝีมือในการเล่นวอลเลย์บอลมากขึ้น อย่างเวียดนามเนี่ย ถ้าหลายคนตามข่าวอยู่จะรู้ว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยมาเก็บตัวในบ้านเราเนี่ยมาเช่าโรงแรมหลังกกทเนี่ยซอยหัวหมากเนี่ยนะคะ หลายครั้งแล้วก็ ขอให้ นักตบทีมชาติไทยหรือว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมาเป็นคู่ซ้อมแบบ ไม่เป็นทางการเนี่ยหลายครั้งเนาะ ก็ วันนี้เนี่ยแมตช์แรกเราจะเจอกับเดี๋ยวเปิดโพยก่อนเนาะ แมตช์แรกเราจะเจอกับอินโดนีเซีย เอาง่ายๆว่าเจ้าภาพสนามหนึ่งเป็นเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งทุ่มเวียดนามจะขึงหมดเลยคู่สุดท้ายเนาะ เราเองเป็นเจ้าภาพในสุดสัปดาห์หน้า เก้าสิบ สิบเอ็ด ที่โคราช เราก็จะขึง แมตช์สุดท้ายก็คือแมตช์ค่ำสุด ในช่วง prime time กับสาวไทย วันนี้เราจะเจอกับอินโดนีเซีย พรุ่งนี้เราจะเจอกับฟิลิปปินส์ แล้วก็วันอาทิตย์ เราจะเจอกับเวียดนาม นี่คือการแข่งขันที่ หลายคนอาจจะบอกว่า โอ้ย สาวไทยเราอันดับโลกสูงกว่าก็คงจะ สบายๆกับการ เจอกับเวียดนาม หรือว่าการเจอกับ คู่แข่งใน อาเซียนเนาะ แต่ว่าวันนี้ สิ่งที่อยากให้ทุกคนมองก็คืออย่าลืมนะคะว่า ทีมชาติไทยลงสนาม ซีวีลีคครั้งแรกเราจะเจอกับอินโดนีเซีย ซึ่งขณะนี้เนี่ย โค้ชทีมชาติอินโดนีเซียก็คืออดีต ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยก็คืออาจารย์ชำนาญ อาจารย์ชำนาญเคยเป็นโค้ชคู่บุญกับโค้ชด่วนดนัย เพราะฉะนั้นตอนนี้ประกาศเรียบร้อยแล้วว่าไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย อาจารย์ชำนาญจะมาคุมทีมอินโดนีเซียหรือเปล่า ก็เป็นว่า ไทยเจอไทยเนาะโค้ชไทยเจอกับนักกีฬาไทย ก็เดี๋ยวลองดูจะเป็นยังไงนะคะ ก็รู้กันหมดแหละ อาจารย์ชำนาญก็รู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนจุดแข็งของสาวไทยคืออะไร แต่พี่บอยเชื่อว่า จะสนุก เพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้ขาดเหมือนเก่า อาเซียนไม่ว่าจะเป็นอินโด ฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามเขาก็พัฒนาทีมวอลเลย์บอลหญิงขึ้นมาเป็นลำดับเนาะในขณะเดียวกันสาวไทยเราก็ ก็เก่งแหละเก่งขึ้นแต่อาจจะเก่งขึ้นไม่ได้มากเท่ากับ คู่ปรับในอาเซียนที่เก่งแบบก้าวกระโดดพี่บอยใช้คำนี้แล้วกันเราก็ต้องรอดูเนาะสาวๆเมื่อเช้านี้เข้าไปดู ภาพก็โยคะกันแต่เช้านะคะก็สุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเจอกันครั้งนี้เนี่ยเราไม่มี วิภาวีน้องสองนะคะเพราะว่าพี่บอยเข้าใจว่าอันนี้จาก การคาดเดาส่วนตัวนะไม่ได้มีแหล่งข้อมูลไม่ได้ถามใครเลย คิดว่าสองที่เพิ่งกลับจากเกาหลีเนี่ยก็คงจะ ไปพักผ่อนแล้วก็ไปคุยเรื่องงานในการเซ็นสัญญากับลีกที่เกาหลีแล้วก็กลับมาครั้งนี้เนี่ยถามว่าทำไมไม่ไปซีวีลีกพี่บอยเดานะว่าน่าจะเป็นช่วงที่พักฟื้นร่างกายด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทราบมาว่าน้องก็มีอาการป่วยนะคะ แต่ไม่ได้มากเจอซีวีลีกครั้งนี้เนี่ยก็คิดว่าน้อง คงใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะพักฟื้นร่างกายเพราะว่าไป กลำศึกหนักจาก วี เอ็น แอล มาเนาะดราม่าที่จะเจอกันในซีวีลีกครั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ นักตบเวียดนามที่มีสรีระหรือว่าพละกำลังเนี่ยเหมือนผู้ชายนะคะขออนุญาตพี่บอยเอ่ยชื่อภาษาเวียดนามไม่คุ้นลิ้นคุ้นปากเลย เอาแบบที่เราคุยกันเนาะก็คือคุณตู้เย็นนะคะคุณตู้เย็นก็เป็นนักกีฬาที่โอ้โหโครงสร้างร่างกายเขาบอกว่าเหมือนผู้ชาย แล้วก็ถูกท้าทายแล้วก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่ไปตรวจ สภาพของโครโมโซมหรือว่า ดี เอ็น เอ ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะว่าเวลาลงสนามเนี่ยมาดูเป็นผู้ชายมากๆเป็นการเอาเปรียบหรือเปล่าแต่ว่า ล่าสุดเช็คข่าวเนาะเขาบอกว่าน้องสี่ทีซึ่งก็เป็นนักตบสาวตัวเก่งของเวียดนามจะผนึกกำลังคูณสองกับน้องคุณตู้เย็น ก็จะทำให้ทีมเวียดนามแข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าสาวไทยซึ่งนำทีมโดย ดูจากลิสต์รายชื่อก็คงจะเป็นหกตัวหลักที่ลงไปเนาะว่าจะเป็นพรพันธ์ นะคะหรือว่าบอบอบุ๋มบิ๋มและคนอื่นๆฟูลทีมเนี่ยจะ จะจะยันได้หรือเปล่าจะช่วยได้แค่ไหน แต่วันนี้เราเจออินโดก่อนนะ แล้ววันอาทิตย์เราถึงจะไปเจอกับเวียดนาม ทีนี้เนี่ยการถ่ายทอดในเมืองไทยเนี่ยเจ้าของสิทธิ์หรือเป็น broadcaster เจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดในเมืองไทยนะคะก็คือบริษัทช่องวันสามสิบเอ็ดทีนี้เนี่ยการถ่ายทอดพวกเธอย้ำนะบางวันจะ ถ่ายที่ช่องวันสามสิบเอ็ด บางวันจะโยกไปถ่ายที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เพราะว่ามันก็ตกไปชนกับรายการดังของเขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูนะแต่ว่าพี่บอยก็ คิดว่าการถ่ายทอดครั้งนี้ก็จะสนุกเหมือนเดิมแล้วก็ทุกครั้งที่เป็น ซี วี League เนี่ยเรตติ้งความนิยมในการชมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอย่างสองครั้งที่ผ่านมาที่ลิขสิทธิ์ของช่องวันสามสิบเอ็ดถืออยู่เนี่ย เรตติ้งดูก็โหเยอะมากเยอะ เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า เอ่อเป็นความสำเร็จเนาะของช่องวันสามสิบเอ็ดที่จับมือกับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในการที่จะสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็น อีกแมตช์หนึ่งนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็น ช่วงนี้ที่ เจอกับโอลิมปิกพอดีแต่เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลสาวไทยก็คงจะรอเชียร์น้องๆนะคะวันนี้นะคะเราจะดูการแข่งขันระหว่างสาวไทยเจอกับสาวอินโดนีเซียเนี่ยที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่สามเนี่ยเราจะเจอกับฟิลิปปินส์ชมได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะคะส่วนวันอาทิตย์สาวไทยจะเจอกับเวียดนามซึ่งเป็น เป็นแมตช์ที่ต้องดูแล้วส่งกำลังใจเพราะว่าเวียดนามเขาก็อยากชนะไทยครั้งแรกให้ได้ในประวัติศาสตร์ในขณะที่เราเองก็ ต้องสู้สุดใจเพราะแพ้ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยจะถ่ายทอดที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะอ่ะรอเลยเพราะฉะนั้นดูดีๆสลับกันดูเนาะไม่ช่องสามสิบเอ็ดก็ช่องยี่สิบห้านะคะสาวๆเราก็ไม่ธรรมดาเพราะเจอกันแต่ละครั้งแม้ว่าเวียดนามจะได้เซตเราบ้างแต่ว่า เราก็คงต้องทำไม่ให้เสียหน้านะคะให้กำลังใจสาวๆเพราะเขาคือลูกสาวแห่งชาตินะคะแม้ว่าแมตช์นี้จะเล็กแข่งในอาเซียนแต่เราก็แพ้บ่ได้